โรงเรียนบ้านโพนงาม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองห้าหกสี่ โรงเรียนบ้านโพนงาม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่สี่ หมู่ สิบห้า ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม ผู้บริหารสถานศึกษาคือ นายชวาลสัน พวงกัลยา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสาม คน ข้อมูลนักเรียน ณ ปัจจุบัน ระดับอนุบาล จำนวน สามสิบห้า คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน นายชวาลสัน พวงกัลยา ได้ดำเนินการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา คือ ดำเนินการควบคุม กำกับ ติดตาม การดำเนินการ โครงการและกิจกรรมทุกรายการที่สนองการประกันคุณภาพภายใน ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ และได้เน้นให้ครูดำเนินการเกี่ยวกับเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน นโยบาย และการขับเคลื่อน เอ็ม โอ ยู อย่างจริงจัง และได้เน้นให้คุณครูมีส่วนร่วมกับชุมชน จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา นายชวาลสัน พวงกัลยา ได้ดำเนินการส่งครูเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆ แล้วนำมาขยายผลให้จัดทำหลักสูตร ปรับปรุงในทุกชั้นเรียน ได้นิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ของครูอยู่เสมอ โดยเฉพาะการพูด ทักทาย ภาษาอังกฤษ และการอ่านออกเขียนได้ทุกระดับชั้น และส่งเสริมการใช้สื่อการเรียนการสอน เทคโนโลยี วิจัย และนวัตกรรมต่างๆ นายชวาลสัน พวงกัลยา ได้จัดทำระบบบัญชีและจัดซื้ออย่างถูกต้องตามระเบียบ และได้ดำเนินการส่งให้บุคลากรได้พัฒนาตนเอง ส่งเข้าอบรมในสถานที่ต่างๆ อีกทั้งนายชวาลสัน พวงกัลยา ได้ดำเนินการให้คณะครูปรับปรุงห้องเรียน และประสานงานชุมชนมาสร้างสนามเปตอง สนามตะกร้อ และประสานชุมชนให้ทำรั้วโรงเรียนด้านหน้า มูลค่าทั้งสิ้น สามแสน บาท นายชวาลสัน พวงกัลยา ได้ดำเนินการกำชับให้คณะครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และคัดกรองแล้วนำมาบันทึกในระบบ ดี เอ็ม ซี และ ซี ซี ที ทำให้สามารถช่วยเหลือนักเรียนยากจนเพิ่มขึ้น ได้ดำเนินการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา คอนเฟอเรนซ์ จากต้นสังกัดทุกรายการ ได้นำคณะครูเข้าวัด ทำบุญ ตามเทศกาลต่างๆ และดำเนินการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ นายชวาลสันต์ พวงกัลยา ได้เข้าร่วมงานชุมชน ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล งานบุญประเพณีต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานเกษียณ งานฌาปนกิจศพ และงานบุญประเพณี นายชวาลสันต์ พวงกัลยา ได้ดำเนินการควบคุมโรคระบาดโควิด สิบเก้า และดำเนินการตามนโยบาย สี่ ข้อ คือ เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ หนึ่ง นายชวาลสันต์ พวงกัลยา ได้ปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และไม่มีอามิสสินจ้าง สอง ได้ศึกษาระเบียบกฎหมายและขับเคลื่อนนโยบายทางต้นสังกัดจนบรรลุผล สาม ได้เสียสละเวลาให้ทางราชการอยู่เสมอ และปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือหน่วยงานอื่น สี่ ได้บริการผู้มารับบริการโดยการให้เกียรติและรวดเร็วด้วยความเสมอภาค ห้า ได้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของครู ดำรงชีวิตด้วยความเรียบง่ายพอเพียง และ หก ได้เข้าร่วมกิจกรรมในสังคม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ชนะเลิศการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับกลุ่ม จำนวน สี่ รายการ ชุมชนสร้างรั้วโรงเรียน บริจาค ชุมชนสร้างสนามเปตองและตะกร้อ บริจาค ขอบคุณคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของนายชวาลสันติ์ พวงกัลยา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนงาม ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ